สวัสดีค่ะลูกหมูกับรายการลูกหมูฟุ้งซ่าน ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยตื่นสายดูผมดิไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งแปรงฟันเสร็จแล้วก็เหลือ15 ทีจะต้อง con call กับเจ้านายกับลูกค้าค่ะถ้าไม่ทำตอนนี้เสร็จไม่ทันบอกเลยค่ะเฮียเข้าบ้านแน่ขออนุญาตไปด้วยนะคะหลายๆคนเป็นไงบ้างคะทำงานอยู่ที่บ้าน อาจจะแบบว่าดูเร็วๆหน่อยนะคะวันนี้หลายๆคนก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะไม่ใช่แค่ลูกหมูคนเดียวหรอก ทำงานอยู่บ้านก็สบายเนาะมันไม่ต้องมาทำอะไรมากมายนะคะ ค่อยๆดูไปแล้วกันว่าเอ๊ะเราจะแต่งหน้าภายในแบบ3 นาที5 นาทีทำยังไงบ้างนะคะคือแต่งไปก่อนอีดอกมองไกลๆมันเป็นงานมองไกลๆไม่มีใครเห็นเพราะว่าหน้าจอเราไม่ปรับสีปรับแสงปรับชัตเตอร์ปรับฟิลเตอร์อะไรมากมายค่ะวันนี้นะคะเอาตรงไหนเลยอีดอกมาแต่เมาส์ ลองพื้นอ่ะนะคะก็ เราก็ต้องรีบดูดิมือไม้สั่นเลยกลัวโดนเจ้านายว่านะคะหลายๆคนนะคะ รองพื้นเมื่อกี้ผมใช้ของตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่าช่างแม่งมันนะคะก็ใช้ตัวที่เคยถนัดคุ้นเคยกันแล้วกันนะคะลงไปก่อนเลยอุ้ยลืมอีดอกไม่ใช่ เอาแปรงลงก่อนนี่ฮะช้ามากเลยเร็ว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 ขออนุญาตค่ะไม่ทันใจแล้วกู ขอแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวค่อยแปรงเกลี่ยนะคะเดี๋ยวเจ้านายจะตกใจนะคะภายใน15 นาทีตรงนี้เดี๋ยวอุ้ยเนี่ยกาแฟก็ไม่กินเลยตายแล้วเดี๋ยวพัดไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาทำเอาแบบเร็วๆไปก่อนนะคะ เพื่อนๆคะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมลูกหมูว่าเคยเจอนะคือวันนั้นเว้ยตอนที่ทำทัวร์อันนี้ไม่อยากจะพูดเลย ถ้าพูดไปนะคือซวยแน่เพราะว่าเจ้านายอ่ะไม่เคยรู้เรื่องนี้หรือเพื่อนสนิทก็ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคะตอนนั้นมีโอกาสไปทำทัวร์ที่ญี่ปุ่นก็พาลูกค้าไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเอิญ ลูกค้ากลุ่มเนี้ยนะคะไม่ใช่ลูกค้าหรอกก็เหมือนเป็นเพื่อนนี่แหละแต่ก็รุ่นน้องรู้จักกันนะคะไปเที่ยวแล้วเผอิญมันมีกลุ่มของพวกกระเทยพวกเกย์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปด้วยแล้วบอกว่าพี่ลูกหมูหนูอยากจะไปเที่ยวบาร์เกย์ ที่ชินจูกุคือนั้นนอนที่ชินจูกุถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นก็จะพอทราบนะว่าชินจูกุก็อยู่ตรงไหนเนอะแหล่งช้อปปิ้งอะแหละนะ แล้วคราวนี้เราไปถามอี concierge นะคะ concierge ถ้าใครอยากรู้อะไรจริงๆไม่ต้องถาม reception นะให้ไปถาม concierge concierge คือหัวใจหลักของโรงแรมนะคะเราก็ไปถามที่ concierge ว่าexcuse me do you have gay bar around here อีคนตอบก็เสือกเป็นแม่งก็หยิบแผนที่ขึ้นมาเลยปุ๊บ excuse me ปุ๊บแม่งวงเลยเดินตรงนี้ตรงนี้เดินไปกี่บล็อกกี่บล็อกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าบาร์เกย์มันอยู่ตรงช่วงไหนนะคะซึ่งวันนั้นก็ไปกัน 5-6 คนเลยเดินกันไปเลยเกย์ไทยดังไกลไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราพอไปถึงร้านใช่ไหมเราก็เลือกร้านที่มันแบบดีๆหน่อยใช่ไหมวันนั้นเปิดไวน์ไม่ได้ซื้อเบียร์เปิดไวน์เลย ให้ดูไฮโซให้แบบให้คนเข้ามาหาเราใช่ไหมแล้วคราวนี้เว้ย <laughs> อย่าเพลงอะเนาะก็เคยไทยอะเราเข้าใจแล้วแบบสีซอย2ซอย4ซอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่ใช่ไหมเวลาเราเต้นตอนเราอะไรใช่ไหมเราก็ อีดอกเด็กเสิร์ฟเดินมาสะกิดกูรู้ว่าผู้ชายกูนึกกูได้แน่เลย
ได้แน่เลย
เปล่าค่ะไม่เดินมาสะกิดที่ชี้ให้ดูป้าย แล้วป้ายมันเขียนว่า do not dance คือหมายถึงมึงห้ามเต้นอ่ะอ้าวอีชิบหายกูก็หืมกำลังแบบวาดอารมณ์เพื่อแบบให้คนเห็นว่าเออเราก็ดูสวยงามใช่ไหมโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่หนุกแล้วก็เลยไม่เอาแล้วเบื่อก็เลยเปลี่ยนร้านกันเผอิญก็ไปในที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบเหมือน ถ้าเรามองข้างนอกเฮียก็นึกว่าแบบเป็นแฟลตคนอยู่บ้านธรรมดาแต่มันลงไปชั้นใต้ดิน เราก็ลงไปชั้นใต้ดินกัน พอลงไปชั้นใต้ดินเสร็จปุ๊บเคยซื้อนี่ไหมเคยซื้อตั๋วรถไฟไหมช่องอย่างนั้นนะเออเราก็ไปติดต่อเออเท่าไหร่ how much เพราะมันเสียค่าเข้าไงเราก็เข้าไปอีห่ากูนี่อยากจะถอยออกเลย เพราะว่าข้างในนี่ยิ่งกว่าออนเซ็นอีกคือแดกเหล้าไปด้วยแก้ผ้าไปด้วยดอก โอ้โหคราวนี้กูก็อายลูกค้าสิแต่ก็ต้องไปเพราะมันมาแล้ว แล้วมันแจกผ้าขนหนูให้อย่าเรียกว่าผ้าขนหนูเรียกว่าผ้าเช็ดมือไปก็ต้องเป็นไง กูหุ้มแหนมนี้เลยค่ะหุ้มแหนมกันเพราะอายกัน แล้วก็เข้าไปก็แลก drink ก็คือวันนั้นก็เลยแลกเบียร์ไปนะครับพอแลกเบียร์ไปเสร็จปุ๊บก็ดื่มเบียร์กันคราวนี้มันก็จะมีคนอยู่ในนั้น ใครถูกใจใครเราก็ไปมุมนั้นเลย เราก็แบบไปหามุมมืดๆของเรา แล้วก็แบบ ซันโวกันไปเลยนะคะ พอซันโวกันไปปุ๊บเราก็เออเห็นทุกคนก็มีความสุขกันนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเราก็แหมเราก็ต้องวางภาพลักษณ์ให้ดีว่าเป็นหัวหน้าทัวร์ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็ออกมานี่ห่าตี 4หูยเดินกลับโรงแรมเพราะพรุ่งนี้นัด8โมงตอนเช้า เข้าไปที่ห้องกะว่าเออเดี๋ยวขอเอนหลังแป๊บนึงคุณผู้ชมบอกเลยนะ การเอนหลังไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย การเอนหลังคือเผลอหลับไปเว้ยแล้วตื่นสายโอ้โห ลุกขึ้นมาได้ รีบรีบเอา เสื้อผ้าออกมาก่อนเลย พอเอาเสื้อผ้าออกมาเสร็จปุ๊บนะคะแปรงสีฟันอ่ะหยิบจากในโรงแรมออกมาพร้อมกับขวดน้ำแล้วแก้วน้ำอ่ะบอกบวกกับเครื่องสำอางอย่างนี้เลยอ่ะไปถึงปุ๊บโอ้โหลูกค้าอยู่บนรถแล้วโคตรอายเลย เป็นครั้งแรกที่ทำทัวร์แบบว่าเยี่ยมกูไม่ professional เลยวะกูแบบทำไมแบบรู้สึกโกรธไงแล้วทุกคนก็คือวันนั้นเป็นซอมบี้ผีดิบกันเลยขอปัดคิ้วแป๊บหนึ่งนะอีหาเดี๋ยวคิ้วไม่มีนะคะ ปัดไปก่อนปัดไปก่อนเดี๋ยว on เองนะคะ คราวนี้พอเราลงมาเว้ยลูกค้าก็แซวแบบลูกหมูทำอะไรมาเมื่อคืนอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมเราก็เลยบอกว่า เออเมื่อวาน ไม่สบายก็เลยโกหกว่าเออไม่สบายค่ะก็เลยตื่นสายนิดหน่อยท้องเสียอะไรก็ว่าไปใช่ไหมให้ดูแบบไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ยเหลือปากเดียว อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไมนะคะ มึงด้วยความรีบมากก็เลยต้องหยิบแบบแปรงสีฟันกับกระบอกน้ำกับขวดน้ำมาแปรงฟันอยู่ข้างรถอ่ะแล้วก็ขึ้นไปแต่งหน้ารีบๆอย่างเงี้ยเพื่อจะไปถึงจุดหมายแรกอ่ะอ๋อตายแล้วตายแล้วอ๋อตายแล้ว ไม่ทันไม่ทันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะใส่ชุดนี้ประชุมไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวหยิบผ้าพันคอมาพันตัวเองก่อนแล้วจะได้แบบสวยๆงามๆเดี๋ยวเจอกันนะคะ โอ๊ยโอ๊ย โอเคค่ะ พร้อม แล้วพี่ อุ้ยอุ้ยอีอ้ายขอโทษค่ะตายแล้ว ค่ะ โอ้ยวันนี้ก็ถือว่าทันเวลาค่ะก็ขี้เกียจไปแต่งตัวอะไรมากมาย ก็เลยเอาชุดเนี่ยผ้าพันคอพันคอที่เรามีอยู่ ก็ adapt ให้ดูแบบไฮโซดูแบบเอากุตูนะคะเพื่อนชอบใช้กับดิฉันค่ะเวลาที่ฉันแต่งตัวว่าบอกก็ชอบเรียกฉันว่าลูกหมูโอกุตูโอกุตูนะคะ ก็เอาพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยได้คอนเทนต์ตรงนี้เขาบอกว่า เวลาที่มันมีน้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะแต่งหน้า adapt โดยที่เรามีของอยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็ที่สำคัญเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยนะคะรองพื้นแป้งที่เขียนคิ้วลิปสติกพอแล้วนะคะเซ็ตผมให้มันสวยงาม อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเสื้อผ้า จะไป adapt ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนจะ adapt ยังไงนะคะ แต่เนี่ยก็คือ วันนี้ มาแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยพบมานะคะ จากตอนที่ลูกหมูทำทัวร์แล้วก็ตื่นสายแล้วก็ไม่มีเวลาแต่งหน้านะคะ ก็เลยได้แรงบันดาลใจในการที่มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้เห็นวันนี้นะคะ ยังไงเราไปลองดูนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับช่อง Lookmoo Foongsann นะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook ในแฟนเพจนะคะ Lookmoo Foongsann ค่ะ ยังไงเราพบกัน EP หน้าลูกหมูจะทำอะไร ก็ต้องมาติดตามนะคะ วันนี้ขออนุญาตประชุมก่อนเดี๋ยวเจ้านายจะว่านะคะ เพราะว่าโครงการพันล้านรอลูกหมูอยู่ค่ะยังไงนี้ต้องขอบคุณนะคะที่การติดตามเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันนี้หนูสวยไหม